พบกับ Oka Cafe สาขาจุฬากับครูเก้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะฮะ เราจะมี คิว แอนด์ เอ เกี่ยวกับนี่เลยครับผม Staresso SP สามร้อย หรือว่า Staresso Mirage นั่นเองครับผมกับตัวนี้จะเป็น Mirage Plus นะฮะ และตัวนี้เป็น Gen สาม ปกติ วันนี้ผมจะขอโชว์ Gen สาม ปกติก่อน เพราะว่าคนที่ซื้อไปตั้งนานแล้วอ่ะยังโมได้อยู่ ส่วน Gen สาม Plus ยังโมไม่ค่อยได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดการให้คราวหน้า วันนี้มาดูตัวนี้ก่อนครับ Gen สาม ธรรมดาครับผม ตูดจะเป็นแบบนี้นะครับ จุกนม สอง ตัว แต่ว่าด้านบนฝาลมไม่อยู่แล้วขายทิ้งไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะโมแบบสุดสุดขอบเลย ว่ามันทำอะไรได้บ้าง Insert นี่ละครับ โอ้โห bling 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 นี่นะฮะ ถ้าคุณอยากบานปลายวันนี้คือเวลาที่ดีที่สุดแล้วที่คุณจะบานปลายตามครูเก้นะฮะ คือสำหรับคนที่ใช้ bottomless แบบนี้อ้าวอย่าลืมนะ Gen สาม plus ไม่ต้องซื้อนะครับ มันโมใส่บาสเกตห้าสิบเอ็ด ได้เลยอ่าแต่ตัว Gen สาม ธรรมดาหรือ Gen สอง ต้องซื้อ bottomless stainless แบบนี้เท่านั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือตัวเริ่มต้น แล้วมาที่นี่ครับบานปลายมาตรงนี้ ใส่ด้ามชงครับผมสำหรับ ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้สำหรับใส่ด้ามชง ห้าสิบแปด นี่กรึ๊บเห็นไหมแล้วก็สามารถเปลี่ยนอย่างนี้ได้เลย แต่คุณก็ต้องไปซื้ออะไร ฐานมันมาอีก บานปลายไหมล่ะ เหลือแต่กระบอกเลยแหละนี่ประมาณนี้ครับ แต่วันนี้ผมจะโชว์ตัวนี้นะ bottomless แบบธรรมดา ราคาถูกที่สุด ตัวแรก ห้าสิบแปด ครับ ห้าสิบเอ็ด ครับผม bottomless ครับ ใส่ได้ตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เลยก็ได้แล้วเนี่ย เอาเดิมๆก่อนนะฮะ ตัดฝาออกไปก่อนเลย เพราะวันนี้เราจะใช้ฝาลมแบบอัดลมไฟฟ้าเข้าไป ฝาลมไฟฟ้าผมมีขาย สอง ตัวนี้ครับผม Airless นี่ตัว Super Airless แล้วตัวนี้เป็นอลูมิเนียมงานจากคิมกุงนะครับ วันนี้ผมจะโชว์ตัวพรีเมียมสุดไปเลยดีกว่า ขาย pressure ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ใส่อย่างนี้ได้เลยครับ งานพรีเมียมมาก อืม แล้วเราก็เปลี่ยนด้านตูดนี่นะครับ อันนี้ไม่ใช้เลย เก็บไว้ทำอะไร เก๊กฮวยกระท่อมกัญชาเท่านั้น <laughs> เราทำระบบนี้คืออะไร กินกันตายเท่านั้นครับผม นี่เราจะกินรสชาติกาแฟแบบที่แท้จริงของมัน เปลี่ยนตัวนี้ด้วย shower เอาออกมาแล้ว ใช่ เราใส่ตัวนี้ไปเลย ใส่เข้าไปเลยเลยอ่าดูจัดขอบให้ดีนะ เอาด้านโดนัทขึ้นข้างบนนะฮะแล้วก็ตัวด้านในนี้จะเป็นเหมือนกับ plug screen ที่มีขนาด ห้าสิบสามจุดห้า เราใส่ด้านไหนก็ได้ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เขย่าไม่ออกด้วยมันก็จะจะดันตัว bottomless ตัวนี้ให้อยู่แน่นติดเลยนะครับบาสเกตเราก็จะมีตั้งแต่ preheat cup มีบาสเกตหนึ่ง cup สำหรับกาแฟร้อนกาแฟเย็นสอง cup แล้วก็สี่ cup ครับผมโอ้โหใส่กาแฟให้มันตามโดสมันนะอันนี้ใส่ตั้งแต่สิบกรัมถึงสิบห้ากรัมแล้วแต่คั่วอันนี้สิบแปดถึงยี่สิบกรัมแล้วแต่คั่วเช่นกันเพราะว่าพวกคั่วเข้มมันก็ใส่ได้น้อยคิดง่ายๆนะครับส่วนตัวนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ กรัมเลยนะครับผมวันนี้ผมจะเล่นตัวสอง cup ให้ดูก่อนใส่อย่างนี้เลยครับ สำหรับ bottomless ตัวนี้มันจะคอกแคกอย่างนี้ไม่ต้องห่วงซื้อยางเพิ่มได้แต่ถ้าไม่ซีเรียสไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ชอบอย่างนี้ก็ซื้อซะเราประกอบกาแฟเสร็จหาเบอร์บดเสร็จเรียบร้อยเอา plug screen นะครับ ของผมจะมีสองรุ่นนะฮะมีมีแบบว่าด้านหนึ่งหยาบด้านหนึ่งละเอียดกับอีกแบบหนึ่งด้านหน้ากับด้านหลังเท่ากันเลย และรสชาติต่างกันดีไม่ดีซื้อไปสองตัวเลยสิ เวลาใส่นะครับเอาด้านหยาบขึ้นข้างบนนะครับด้านเรียบนะฮะละเอียดตกอยู่หน้ากาแฟครับนะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ อุปกรณ์ที่เราใช้สำหรับประกอบกาแฟวันนี้ก็จะมี dosing ring dosing ring แบบนี้ใช้กับ portafilter ห้าสิบเอ็ด แบบนี้ครับแบบนี้นะฮะมันจะมีหูซ้ายขวาเนาะถ้าเราใส่ ตัวที่กินขอบด้านนอกนี่ มันจะเกาะไม่ค่อยอยู่เพราะมันติดหูเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นซื้อต่างกันนะถ้าสมมุติว่าคุณใช้เป็นตัว portafilter แบบมีหูแนะนำให้ซื้อแบบกินขอบในอย่างนี้ครับ มันจะใส่ได้พอดีเป๊ะเห็นไหมแต่ข้อเสียมันก็มีอยู่ใส่กาแฟปุ๊บเสร็จมันก็จะเกิด channeling ด้านข้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคาะตบให้ดีๆทำให้กาแฟมันครบทั้งหมดแล้วถึงค่อยสกัดแต่ตัวนี้มันไม่กินขอบก็จริงแต่มันเหมาะกับสำหรับทำ bottomless แบบนี้ เวลาเราใช้ประกอบกาแฟ แล้วก็เทอย่างนี้ มันก็จะไม่กินขอบกาแฟก็จะตกได้พอดีเป๊ะหมดเลย ใช้งานต่างกันครับผมซื้อสองตัวจบ มาดูสำหรับ ตัวอะแดปเตอร์ portafilter ห้าสิบเอ็ด ครับปึ๊บ นี่แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ นี่ เรียบร้อยแต่ว่าเราต้องมีฐานเฉพาะด้วย เสียตังค์เนี่ย preheat ก็บอกเลยครับผมแต่เอาที่จริงแล้วมือใหม่แทบไม่ต้อง pre เลยเพราะอะไรหาเบอร์บดอาจจะเป็นแบบหมดไปสองสามโลอ่ะเครื่องร้อนจนระอุเลยแหละอ่ะใส่นี่เข้าไปครับผม จริงๆแล้วมันคือตัวล้างหัวกรุ๊ปนะแต่สำหรับ Staresso เอามา pre กระบอกกันครับ pre กระบอกก็คือทำให้มันอุ่นก่อนการสกัด ถ้าอุณหภูมิโดนพลาสติกหรือว่าโดนสแตนเลสดูดไปอาจจะหายไปสัก สิบถึงยี่สิบ องศาเลยสกัดกาแฟมาถ้าอุณหภูมิไม่ถึงที่เราต้องการอย่างเราต้องการ เก้าสิบสาม หายไปสัก สิบ ยี่สิบเนี่ยกาแฟฝาดเปรี้ยวได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้อง warm กระบอกทำอะไรก็แล้วแต่เราโลมก่อนเท่านั้นนะครับผม ใส่เข้าไปเลยเต็มเต็มถัง โอ้ยเดือดจริง ร้อยองศาแล้วเราก็หาเบอร์บดไปด้วยนะฮะน้ำมันจุได้เยอะมากนะสองร้อยถึงสามร้อยมิลลิลิตร อ่ะเบียร์กระป๋องนึงอ่ะกาแฟแดกซะของครูเก้เหมือนเดิมของ Oka Cafe นะ กาแฟยี่สิบกรัมครับผมลองมาดูกันครับ หาเบอร์บดก่อนเลยว่าตอนนี้ผมใช้ ดี เอฟ หกสี่ วี นะใช้รอบที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชอบรอบนี้มากเลย ผมใช้อยู่ที่เบอร์สิบห้าก่อนเลยนะเพราะว่าปกติเราใช้ flare อยู่ที่ประมาณสิบสามตัวนี้ bucket มันน่าจะหยาบกว่าปกติอยู่แล้วแหละไปเลย โคตรดีบอกเลย จัดไปนี่นะครับ เรียบร้อยอ่ะมาดูกันดีแก๊สหน่อยครับผม กาแฟก็เปิดถุงไว้แล้วไม่ค่อยเอ่อแก๊สไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็ตีนิดเดียวพอ โอ้กลิ่นดีมากแล้ว สำหรับมือใหม่ก็จับอย่างนี้เลยง่ายๆนะครับ โอเค อ้าวเกลี่ยกาแฟครับ ตัวนี้จริงๆเป็นตัวสำหรับผมเรียกว่าดีแก๊สดีกว่าเข็มหายไปนะไปออกบูธแล้วลืมนะ น่าอายจริงๆเลยมีตั้งหลายตัว แล้วก็เคาะให้เข้ากันอย่างนี้ครับ จะปาดอย่างนี้ก็ได้กึบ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 เอาให้กาแฟมันหกน้อยที่สุดเนาะ อืมแล้วก็นี่เลยแกะตัวใหม่เลย Distributor Coffee ครับผมก็ปาดหน้ากาแฟ ให้เรียบร้อย ซีเรียสทำครับผมอันนี้ แล้วตัวนี้ Tamper นี่มาใหม่ เป็นตัวที่สามารถโฮน้ำหนักข้างในได้ด้วยเพราะฉะนั้นจะกดเท่าไหร่ก็ได้เท่าเดิม เจ๋งว่ะอันเนี้ย ใส่ไม่ได้ เพราะว่าเป็นห้าสิบสาม ทุย <laughs> เดี๋ยวห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบแปดอย่ามานะเก็บไปก่อน แอนแอนแอนมาแล้วตัวนี้เป็นตัวประจำที่เราใช้อยู่นะครับ ก็เหมือนกับปั่นจักรยานน่ะมีล้อเสริม ไม่เบี้ยวแน่นอนครับผม ใส่อย่างเงี้ยครับผมตรงๆเลยยังไงก็ไม่เบี้ยวนะกดให้น้ำหนักมันแค่ไปต่อไม่ได้ก็พอไม่ต้องแบบบี้มันแบบสุดตัวนะ อืมแค่นี้แหละ แล้วลองมาเช็คดูว่าข้างหน้ามันบุ๋มอีกหรือเปล่า ก็ถือว่าไปต่อไม่ได้แล้วแค่นี้เองครับผม ไม่ต้องแบบสุดเลยหรือว่าเบาเกินไปถ้าสมมุติว่าแทมไม่นิ่งเบอร์บดก็จะไม่นิ่งด้วยเช่นกันเราต้องทำปัจจัยตัวแปรทุกอย่างให้มันนิ่งและเปลี่ยนแค่อย่างเดียวคือเบอร์บดไล่ไปเรื่อยๆให้น้ำมันไหลสมดุลครับผมเอาด้านละเอียดนะครับแปะเข้าไปที่นี่ เรียบร้อยอ่ะคราวนี้เทน้ำทิ้งครับ เครื่องก็ร้อนแล้วเรียบร้อย อุ่นพร้อมสกัดนี่ครับ เอาตัวนี้ออกไปเห็นไหมมันจะเป็นตัวกันน้ำไม่ให้น้ำมันหกออกมาใส่อย่างนี้เลยครับ ดอกแรกครับดูซิว่าน้ำจะไหลอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าสูตร minus five สอนมาหลายรอบแล้วลองย้อนกลับไปดูนะครับเราต้องการให้กาแฟยี่สิบกรัม ratio หนึ่งต่อสองน้ำต้องออกมาสี่สิบมิลลิลิตร เวลาจบแบบ minus five ของผมก็คือลบห้าเพราะฉะนั้นเวลาจะเป็นตัวกำหนดว่าทำเบอร์บดถูกหรือเปล่าในสามสิบห้าวิสี่สิบมิลลิลิตรครับลองเสียบแล้วนะครับผมแล้วเราก็ใส่ตรงนี้เลยจะมองเห็นไหมเนี่ยอาคายาลูน่าก็เข้าแล้วครับผม เครื่องหลักพันแต่ตาช่างหลักหมื่นอะ โคตร contrast เอามาครับผมเก้าสิบห้าองศาอ่ะเติมตรงนี้เลย เร็วกว่านี้ครับผมน้ำอีก เร็วกว่านี้ครับเร็วกว่านี้ครับผมครึ่งหนึ่งเลยไปอีกไปอีกไปอีกพอใส่ครึ่งเดียวพอน้ำมันจุได้เยอะครับบอกแล้วเหมือนเบียร์หนึ่งกระป๋องเลยมาเวลาเป็นตัวกำหนดว่าเบอร์บดจะถูกหรือเปล่านะใส่ตัวนี้แล้วครับ ไปสามบาร์แรก ออกไหมโอ้โหแสดงว่าต้องหยาบกว่านี้อีกเยอะเลยห้าแปดกับห้า ห้าสิบเอ็ดนี่คือเบอร์บดหยาบเป็นคนละเรื่องเลยนะครับ มาแล้ว โอ้โหเครื่องนี้ก็ถือว่ารองรับเก้าบาร์ได้แบบสบายๆเลยนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็รู้อยู่แล้วแหละ over extraction ทำไมครับนี่แหละการหาเบอร์บดเราต้องเอาเวลาเป็นตัวกำหนดถึงจะรู้ว่าเบอร์บดใกล้เคียงกับสมดุลที่เราต้องการก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยไปชิมรสชาติทีหลังถ้าอีเวลาสามสิบห้าวิจบเนี่ยในสี่สิบมิลลิลิตร และรสชาติจะไม่ได้แล้วก็ปรับเบอร์บดอาจจะให้หยาบไปก็ได้หรือจะให้ละเอียดไปก็ได้แต่ขอให้หาสมดุลกลางให้เจอก่อนนั่นเองครับนี่คือเทคนิคของ Oka Cafe ครับผม ลองดูไปเลยก็สักประมาณเบอร์ห้าเลยป่าล้อมเมืองครับเมื่อกี้สิบห้าคลิกละเอียดไปไปยี่สิบเลยถ้ายี่สิบพวดไปเราก็ค่อยตะล่อมมาให้อยู่ระหว่างสิบห้ากับยี่สิบนี่แหละคือการวิธีการหาเบอร์บดครับผม พอมันแห้งแล้วเรียบร้อยเสร็จคราวนี้เราก็คลาย pressure ออกนะครับโดยการกดตรงนี้ครับผม ขึ้นมาดูข้างบนนี้นี่มาดูตรงนี้กดตรงนี้เข้า โอ้น้ำพุ่งกระจาย ให้ pressure มันลงมาครับเนี่ยลงมาอยู่สักประมาณสักประมาณสองบาร์ก่อน ก็ถอดออกมาได้แล้ว คราวนี้แหละครับเราก็ทำต่อได้เลยครับผม นี่ แห้งกริบ ระบบนี้ร้อนมือหน่อยออ นี่ครับเราก็เทอย่างเงี้ย เรียบร้อยทำใหม่ครับผมเห็นไหมสะดวกกว่าขอผ้าชุบน้ำไม่ให้เสียเวลานะครับตัวยี่สิบเมื่อกี้นะเราทำแล้วมันเอ่อเวลาจบที่ยี่สิบแปดเองเพราะฉะนั้นมันก็จะ under ไปหน่อยเนาะผมก็เลยจะปรับไปที่นี่เลยครับผมอัน สิบแปดจุดห้า ดีกว่าประมาณนี้เพื่ออยากจะให้มันอั้นหน่อยอาจจะอยู่ที่จบที่อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก วิที่เราต้องการนะฮะประกอบกาแฟให้ดูอีกรอบนะครับ มาดูกัน วางอย่างนี้เลยครับเคาะเข้าไป ข้อดีของ dosing ring คือ ห้าสิบสาม ก็ยังใช้ได้นะนี่เอาจริงๆแล้วตัวนี้เป็นห้าสิบสามนะสังเกตตรงนี้ เพราะฉะนั้นห้าสิบสามจะใช้กับห้าสิบเอ็ดได้ด้วย สำหรับ dosing ring นะครับ เกียร์หน่อย เหมือนเดิม เด็กๆเอาเข็มเกียร์ไปเล่นไหนก็ไม่รู้หายตอนนี้เราใช้ที่ดีแก๊สเขี่ยนะกาแฟอาจจะสายสายอาจจะไม่ได้รวมสวยมากสำคัญเหมือนกันเข็มเกียร์เนี่ย นี่นะครับให้มันปูนเข้ากันนี้ปุ๊บอ้าวแล้วก็ leveler ครับผมจำเป็นมากๆปรับหน้ากาแฟก่อนที่เราจะ tamp อืม ให้เรียบร้อย tamp ครับผม มี tamp อย่างนี้กดง่ายไม่ต้องเรียนมาก็กดได้ อืม หมุนซะหน่อย เรียบร้อย อืม นะครับ คล่องว่องไว แต่ก่อนทำขายก็ใช้ตัวนี้แหละแต่จะบอกเลยถ้าใครจะทำขายซื้อดีๆไปเลยตัวนี้เก็บไว้เล่น สนุกสนุกออกคงออกแคมป์โชว์เสียงดังให้เพื่อนฟัง อ่ะมาครับผมทุกคนพร้อมเด็กๆน้ำร้อนเก้าสิบห้าองศาจัดไปครึ่งถังครับผม อุณหภูมิทุกอย่างต้องเท่ากันตลอดนะน้ำหนักแคมป์เท่ากันตลอด แล้วเราก็ เริ่มเลย ระบบเอ่อ ไม เซเว่น แนะนำว่าประมาณสามวิตอน Pre-fusion กดหนึ่ง สอง สามคิดในใจแล้วก็ปล่อย อ่าดูช็อตครับผม สามวิหนึ่ง สอง สามปล่อยครับผมมันก็จะได้ประมาณ สามถึงสี่ บาร์นั่นเองนะฮะ สวยงามก็อย่ารอสักประมาณสิบวินะครับผมแล้วเราก็ดำเนินไปต่อ ตัวนี้กาแฟของเราเป็นคั่วกลางออกอ่อนนิดหน่อยนะฮะไปเลยครับผม โอ้โหสวยงามโอ้โหเฮ้โอ้โหเฮ้โอ้ my god my god ดูดิดูดิโอ้โหกำลังสวยเลย สวยงามตามท้องเรื่องครับผม หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค อยู่ที่สี่สิบจบสามหก เป๊ะเวอร์นี่แหละครับผม แล้วอะไร แดกซะสิครับ ม โอ้ดีมากเลยน้ำนี่เราก็ใส่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับแล้วก็ช็อตใส่ ยี่สิบ dilute นะฮะ สูตรอเมริกาโน่ก็แนะนำสำหรับมือใหม่ไปเลยน้ำ dilute หรือน้ำที่เจือจางกับกาแฟนะครับ สี่สิบมิลลิลิตร เนี่ยถ้าสมมติว่าจะกินจะขายหนึ่งแก้วก็คือน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ไปเลยนะครับกับน้ำแข็งก็พอดีพอดีแก้วอย่าล้นมากนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาชิมช็อตก่อน แดกซะ ตามนั้นเลยชุ่มฉ่ำกลางๆพอดีเป๊ะ ประมาณนี้แหละถ้าสมมติว่าเวลามันได้มันก็จะอยู่ในระดับที่แบบว่าดื่มได้ง่ายไม่เปรี้ยวมากเวลาต่ำกว่านี้ล่ะก็เท่ากับเท่ากับสกัดเร็วไปมันก็อยากจะเปรี้ยวกว่านี้ฝาดกว่านี้ตัวนี้กดจบสามสิบหกก็กลางๆกินง่ายไม่บาดคอนี่แหละครับตั้งต้นช็อตให้ดีก่อนดื่มเอสเปรสโซ่ให้ได้ก่อนแล้วค่อยไป dilute น้ำ dilute นมจะทำเมนูอะไรก็ว่าไปคราวนี้เรามากินอเมริกาโน่กันดูครับ เป็นไงบ้างจากชิมช็อตไปเนซี่
ชิมช็อตไปเมื่อกี้มันไออย่างแรกเลยคือ balance แต่ว่า balance ในที่นี้มันจะไม่เหมือนกดจากตัวรามาหรือกดจากแฟร์เพราะว่าสองตัวเนี้ยพอมันเป็น ห้าสิบแปด ผมว่า
บาสเกตห้าสิบแปดมิล
เออเขาเรียก flavor มันชัดกว่า แต่อันเนี้ย
ใช่ acidity flavor ชัด
มันนี้จะมีได้เรื่องของ body มันจะชัด
นี่แหละห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบแปดต่างกันตรงนี้แหละครับผมยังไม่นับบาสเกตแพงๆอิตาลีหรือสไตล์นะเอาแค่ขนาดออของบาสเกตกว้างกับแคบ body ต่างกันอยู่แล้วห้าสิบเอ็ด body เยอะกว่าเน้นหวานกว่ากาแฟนมกาแฟเริ่มต้นมวลชนจะชอบครับตัวห้าสิบเอ็ดเป็นไงบ้างสองคน แค่ครับโอเคโอเคไม่มีความเห็นอะไรเลย
นี่ครับครับปิดไมค์ด้วย
introvert นะพวกคนทำกาแฟเนี่ยมีผมคนเดียว <laughs> extrovert คราวนี้จะเป็นการทดลองสูตร minus five ของครูครับว่าการสูตรลบห้ากับ basket อื่นกับจำนวนกรัมที่มันน้อยกว่าจะใช้สูตรลบห้าและรสชาติจะใกล้เคียงกับเมื่อกี้ที่เรากินหรือเปล่า
อืม
เป็นการตอกย้ำว่าสูตรลบห้าใช้ได้กับทุกปริมาณนั่นเอง
โอเคอันนี้คุณใช้ bucket เท่าไหร่ฮะ
ผมใช้สลับ สิบถึงสิบห้า กรัมเดี๋ยวผมจะลองใส่สัก สิบห้าแล้วกัน
สิบห้าเลย
สิบไปเลยดีกว่าตามหนึ่งครับแล้วลองใช้สูตรลบลบอ่าสูตรลบห้าก็ต้องเป็นเท่าไหร่ ratio หนึ่งต่อสอง
ratio หนึ่งสองได้ยี่สิบลบห้าเหลือประมาณสักสิบห้าวิ
สิบห้าวิครับผมมันเข้าใจดีนะเนี่ย